เอาจ้ะ <laughs> เอา โอ้ยพุ่นฝนกระตกว่าฝนมื้อนี้จ้าพี่น้องเอ้ย พุ่นมีแต่ลูกๆหลานๆของคุณยายพากันทำความสะอาดบ้านจ้ะ อืมไปไสบ่ได้ เออไปทงหน้าก็บ่ได้ค่าฝนตก <laughs> ต้องทำความสะอาดบ้านให้คุณยายจ้า อืม อืม คุณคุณยายนั่งเป็นประธานอยู่พุ่นจ้ะ จ้ะ <laughs> อยู่ใต้ สีครึ้มๆมืดๆ <laughs> โอ้ยอันอันคุณไมโลก็สมาอันคุณแป๊บปี้ไมโลก็สมานอนหลับดีแต่พุ่น ช่วย ฝนตกอากาศดีพากันนอนเฉย นอนนอนหลับเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไข่แน่เหรออ่อนลงแล้วฝน บ้านคุณยายก็อยู่หลังวัดนี่แหละจ้า ไปทำบุญไปจังหันจังเพนก็ง่าย อยู่ใกล้ๆวัด ถัดไปกับบ้านน้องสาวจ้า บ้านน้องสาวย่ายูนจ้า อืม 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 อ่า หลังคาแดงๆพุ่นละวัดจ้ะวัดหมู่บ้านจ้ะ อืม แค่นี้ก็นะจ้าสวัสดีค่ะ